สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ วันนี้โนงขอนำภาพดอกบุกที่ถ่ายไว้มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ บุกนะคะ เป็นบุกคางคกนะคะ นี่ใบมันนะคะ ใบมันขึ้นมาใหม่ๆก็จะมวนแบบนี้นะคะ แล้วก็ดอกมันก็เหี่ยวไปแล้วนะคะ ด้านข้างนะคะ ไปถ่ายมาใหม่เมื่อวันอาทิตย์นี้นะคะ แล้วก็ช่วงเดือนเมษาวันหยุดนะคะ เอามาประติดประต่อกัน นี่ที่ถ่ายเมื่อวันอาทิตย์นะคะ ที่ได้บันทึกภาพไปเมื่อวันอาทิตย์นะคะ ที่ผ่านมานี้นะคะ ก็ได้ไปไล่มานะคะ นี่ดอกบุกที่ไล่นะคะ เป็นบุกคางคกนะคะ บุกคางคกต้นจะลายๆนะคะ ต้นดำๆลายๆนะคะ ก็กินได้นะคะ แต่ก็จะมีวิธีในการทำนะคะ เอามาต้มหรือเอามาย่างก่อนที่จะมาทำกินนะคะ นี่ดอกบุกยังไม่บานนะคะ มากี่ทีก็ไม่บานสักทีนะคะ เหี่ยวไปบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ตูมบ้าง ก็เลยจับแหกซะเลยค่ะ มันอยากไม่ยอมบานนะคะ ก็เลยจับ เนี่ยค่ะ จับแหกดอกประทานขอโทษนะคะ ถ้าพูดไม่ถูกต้องนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จับมันอยากจะดูดอกบานนะคะ มาไม่ตรงช่วงสักทีค่ะ ก็เลยต้องทำวิธีนี้ค่ะ ดอกบุกนะคะ ก็สวยนะคะ สวยแปลกๆนะคะ พูดถึงต้นบุกนะคะ ต้นก็กินได้ แล้วก็จะมีหัวอยู่ใต้ดินด้วยนะคะ ทุกท่าน หัวใต้ดินก็จะอยู่ที่โคนต้นนะคะ ก็จะอยู่ใต้ดินนะคะ ขุดออกมาก็จะเป็นหัวใหญ่นะคะ เดี๋ยวนี้จะมีผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ทำมาจากเงาหัวบุกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มจากหัวบุก หรือเส้นนะคะ ทำเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นวุ้นเส้นนะคะ ที่ทำจากหัวบุกนะคะ ก็จะมีราคาค่อนข้างแพงนะคะ เพราะว่าหัวบุกมีกากใยอาหารสูงนะคะ ดีต่อสุขภาพนะคะ แต่ว่าก็จะหัวบุกที่นำมารับประทานนะคะ ก็จะเป็นบุกลอนะคะ ไม่ใช่บุกคางคกนะคะ บุกคางคกก็จะกินได้ต้นนะคะ ต้นดอกกินได้ แต่ว่าก็ต้องมีวิธีในการนำมาทำกินนะคะ อาจจะไปเอาไปย่างไฟเผาไฟหรือว่าเอาไปต้มก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาทำเป็นอาหารนะคะ เพราะว่ามันคันนะคะ ถ้าทำไม่ถูกวิธีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นบุกลอนะคะ ก็สามารถที่เอาไปนำไปแกงไปทำอาหารได้เลยนะคะ บุกรอจะต้นเขียวๆนะคะ ก็ ต้นเลี่ยมๆนะคะ บุกคางคกก็จะต้น ผิว ดำๆนะคะ คล้ำๆผิวขรุขระนิดๆนะคะ ก็เหมือนคล้ายๆคางคกนะคะ ผิวไม่เรียบไม่สวยนะคะ ก็เรียกว่าบุกคางคกนะคะ บุกคางคกจะคันนะคะ ถ้าทำไม่ถูกวิธีนะคะ ในการนำมารับประทานนะคะ ถ้าบุกรอ นำมาทาน นำมาทำให้สุกแล้วก็ปรุงได้เลยค่ะ อันนี้ที่ไร่เป็นบุกคางคกนะคะ ขึ้นเองนะคะ ขึ้นเองนะคะ บุกคางคกที่ไร่นะคะ ถ้าเป็นบุกรอนะคะ เง้าหรือหัวมันนี้นะคะ ที่อยู่ใต้ดินนะคะ นำมาทำขนมจะอร่อยมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน นำมาทำขนมแกงบวชนะคะ เหมือนหัวเผือกนะคะ กินคล้ายๆเผือกนะคะ ขอโทษนะคะ กินคล้ายๆเผือกนะคะ แต่ว่ามันจะมีความเหนียวนะคะ มันเหนียวหนึบๆนะคะ ก็อร่อยอีกแบบหนึ่งนะคะ หัวบึก อุ้ย ขอโทษค่ะ หัวบุกนะคะ หัวบุก
อ๋อตรงนั้นเขาทำ
เงาบุกนะคะ เอามาทำขนมนะคะ เป็นแกงบวชหัว
แกหรือ
เงาบุกนะคะ โอ้ย ค่อนข้างพูดยากขอโทษนะคะทุกท่าน แต่ว่ามันอร่อยจริงๆค่ะ
แต่งออกสองอะไรทำอะไร
อันนี้ ภาพนี้ดอกต้นนี้คือ
แต่งไม่ออก
ถ่ายไว้เมื่อตอน ช่วงหยุดสงกรานต์นะคะ และมาอีกทีดอกบานที่โหน่งได้แหกดอกดูนะคะ อันนั้นคือถ่ายมาใหม่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะคะ ตรงนี้ถ่ายเมื่อช่วงสงกรานต์นะคะ มันก็มีอยู่หลายดอกนะคะ ช่วงนั้น แล้วก็มีต้นขึ้นโพกระจัดกระจาย แต่ว่าถ้าเป็น มันออกเม็ดออกลูกมันก็จะคล้ายๆข้าวโพดนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ามันออกช่วงออกเม็ด ออกเมล็ดออกลูกออกผล ถ้าว่าได้ไปก็จะถ่าย บันทึกภาพมาให้ทุกท่านได้ดูนะคะ
ต้นของพัน
อันนี้ต้นที่เป็นใบนะคะ เนี่ยลำต้นจะ ผิวต้นหัวบุกจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ครั้งเดียว
ผิวลำต้นมันจะ ขรุขระขรุขระอันนี้บุกคางคกนะคะ
15 ปี
ที่เห็นนี้บุกคางคกนะคะ ที่จริงน่าปลูกประดับเหมือนกันนะคะ น่าเป็นไม้ประดับ สวยนะคะ ต้นและใบก็ดูโดดเด่นนะคะ ดูสวยนะคะ นี่บุกคางคกนะคะ บุกรอจะต้นเขียวๆนะคะ ผิวเลี่ยมนะคะ บุกรอก็ปลูกไว้ดีนะคะ ไว้ทำขนมกินดีค่ะ อาจจะเอาไปแกงหรือจะเอามาผัด ทำกิน ทำอะไรกินก็ได้นะคะ เดี๋ยวแต่เราจะดัดแปลงนะคะ แต่บุกคางคกนี่ ก็ไม่นิยมนำหัวมา ทำกินนะคะ หรือมันต้องมีวิธีนะคะ